กรรมการผู้จัดการนะคะ จากบริษัทหลักทรัพย์ไอร่าจำกัดมหาชนค่ะ สวัสดีค่ะพี่นิพนธ์คะ
คุณนุ้ยมาสองวันหุ้นขึ้นสองวัน
ใช่แล้วค่ะ เสียงแจ๋วเลยเนี่ยหนูเนี่ย
ครับ ครับสวัสดีครับ
ก็ถือว่าเป็นเป็นสัญญาณที่ดีของตลาดไหมคะ
สัญญาณนะครับก็วันนี้ก็ยัง short ไม่ได้นะ
ยังไม่ short ไม่ได้นะคะ
ยังดูเป็นเป็น rebound อยู่นะ
ค่ะ
จะเป็น rebound อยู่นะครับก็เมื่อวานใช้บล็อกสอบออกมาวันนี้ก็ปิดอย่างเงี้ยนะครับยังได้สั้นอยู่
อ๋อ เล่นสั้น
นะครับ แต่ผมผมไม่เชื่อนะครับว่ามันจะมีเงินมาซื้อทำให้หุ้นขึ้นไปข้างบนได้แรงๆหรือนานๆนะแต่การ
ค่ะ
rebound เนี่ยเนื่องจากว่าฝั่งขายไม่อยู่นะแต่มันขึ้นตาม sentiment ได้นะครับ
ค่ะ
และการที่เอาหุ้นใหญ่ขึ้นเนี่ยก็ยิ่งยิ่งเป็น question mark นะครับว่าจะมีเงินทำหุ้นใหญ่ขึ้นได้กี่วันนะครับ
อืม
วันนี้ผมคิดว่าเมื่อวานเนี่ยฝั่งฝั่งฝั่งซื้อเป็นฝั่งของสถาบันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ผมว่าฝั่งนี้วันนี้ฝั่งซื้อเป็นฝั่งเป็นฝั่งของ block trade นะ
อ๋อ วันนี้ของ Block Trade
นะครับ ใช่
ค่ะ
ก็ยังต้องบอกว่ายัง rebound ได้อยู่แต่ต้านที่ให้ไว้ที่คุยกับคุณม่อนไว้เมื่อกลางวันก็
ค่ะ
หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ไม่น่าจะผ่านในรอบแรกนะฮะ
อืม ไม่น่าจะถึงเนาะ
จากก็จะลงต่ำกว่า หนึ่งเจ็ดสามห้า อีกทีนึงจะลงไปแล้วจะลงไปเท่าไหร่แล้วก็ว่ากันอีกทีนึงยังดูเป็นการเล่นแบบ rebound อยู่นะฮะจะเล่นสั้นๆอยู่ในหุ้นที่ถูกตัวนะครับหุ้นที่เราเคยแนะนำไว้นะครับก็ที่ยังไม่เป็นขาลงนะฮะก็ปตทปตทสผปตทยังไม่หลุดสี่แปดนะเพราะนั้นก็ตามให้ตลอดนะครับส่วนใครจะซื้อตรงไหนจะทำอะไรยังไงนะอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะครับปตทสผนะครับให้แนวรับไว้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ปตท
หนึ่งร้อยยี่สิบแปดจุดห้า ก็ไม่ได้หลุดนะครับปิดหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดได้ทุกครั้งแล้วก็วันนี้ขึ้นมาก็ก็คิดว่ายังไม่ขึ้นเป็นนิวไฮในรอบนี้นะ
ค่ะ
ผมคิดว่าสผพรุ่งนี้ก็มีสิทธิ์ย่อนะนะครับ พี ที จี ซี แนวรับแปดสิบหกในตัวแนวรับใหญ่แปดสิบสี่ไม่หลุด rebound ขึ้นมาก็แถวเก้าสิบเก้าเอ็ดนะฮะ จี ซี ก็ไม่ค่อยมีความเสี่ยงขาลงแล้วนะฮะต่อไปก็เป็น ไอ วี แอล นะครับไอ
ไอวีแอล
วี แอลก็เป็นหุ้นที่รอนะรออยู่นะครับไม่ต้องรีบร้อนเข้าไปก็ได้นะครับก็ถ้าจะเล่นหุ้นก็จะเป็นหุ้นพวกนี้อยู่นะครับ
ค่ะ อือฮึ
ส่วนถ้าสนใจหุ้นที่เป็นเรื่องของเอ่อว่าเลือกตั้งแน่นอนอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ
หรือว่าเรื่องของการประมูลรถไฟฟ้าความเร็วสูงเราเลือก
อืม
ซี เค
สี่ เค นะคะ
นะครับ
วันนี้ก็บวกด้วย
ก็ซื้อวันลงนะวันบวกอย่าไปซื้อ
ค่ะ
นะครับมันบวกห้ามซื้อเด็ดขาดเลยเพราะว่า pattern ของตลาดเป็นเป็น sideway เป็นปรับฐานอยู่นะฮะ
อือฮึ อือฮึ
ค่อนข้างอ่อนแอนะครับไม่ไม่ได้แข็งแรงอะไรมากมายนะนะฮะ
ค่ะ อืม
ส่วนโรงไฟฟ้าถ้าเราเลือกยาวหน่อยนะฮะหมายถึงว่าถ้าไตรมาสสี่หุ้นโรงไฟฟ้าจะขึ้นเปลี่ยนจากขาลงไปขาขึ้นนะครับ หุ้นอะไรน่าสนใจที่สุดก็ ซี เค พี นะครับ
ซี เค พี
ครับแสดงว่าผมไม่ได้บอกให้ซื้อวันนี้นะ
ใช่ค่ะ
ผมบอกให้จ้องไว้แล้วผมบอกว่าถ้าถ้าหุ้นโรงไฟฟ้ามันโรงไฟฟ้าผมดูเป็นดีเป็นหุ้นดีเป็นเสียเป็นหุ้นดีอยู่แล้วนะครับลงทุนได้อยู่แล้วนะครับ
อือฮึ ค่ะ
แต่เนื่องจากตลาดไปเก็งกำไรเนี่ยมันก็ต้องใช้ความสามารถของการดูเทคนิคเป็นเล่นรอบไปเลยทำนองนี้มากกว่าที่จะไปถือยาวๆนะฮะครับก็ให้ดู ซี เค พี นะครับ
อือฮึ
ก็หกตัวถ้าเน้นๆก็สผ
เน้นๆสผ
นะครับ สผ ซี เค พี นะฮะ
ค่ะ
นะครับเน้นๆก็สองตัวเนี่ย
อืม ก็
สองตัวนี้ก็ตังค์ไม่พอซื้อแล้วมั้ง
<laughs>
<laughs> ไม่ได้แนะนำ ซี เค พี มานานแล้วนะ
นั่นสิคะพี่นิพนธ์
ครับอันนี้เอาจริงแหละ
มาแล้วนะ
เริ่มเอาจริงนะแต่ยังไม่ไปนะรอบนี้ยังไม่ไปนะครับ
อือฮึ อือฮึ ให้จับตาดูก่อน
จะได้ไปแต่ดาว downside ก็จะมาสามบาทเก้าสิบอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ
อยู่หุ้นพวกนี้ปลอดภัยกว่านะปีหน้าจะเป็นหุ้นที่ ครับ
ค่ะ
ปีหน้าจะเด่นก็จะสวนเซ็ตได้อะเพราะผมมองว่าเซ็ตถ้าฟังผมมาตลอดผมยังไม่มองว่าเซ็ตจะลงในปีนี้นะลงไม่ถึงว่าหลุด หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ในปีนี้ผมไม่ได้มองแบบนั้นนะครับ แล้วผมก็มองว่าถ้าจะเล่นหุ้นก็จะเล่นหุ้น ถ้าคาดว่าหุ้นจะเป็นขึ้นต่อไปได้อยู่เซ็ตจะขึ้นไป หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันเก้าร้อย ไม่ว่าค่ายไหนจะแนะนำเนี่ยนะครับ ผมก็คิดว่าผมยังเล่นหุ้นนะครับ ปิโตรเคมีน้ำมันปิโตรเคมี commodity อยู่โดยเลือกตัวเหลือตัวตัวที่เด่นๆก็คือสผนะครับ
ค่ะ
ครับ
อือฮึ
ถ้าไม่หลุด หนึ่งร้อยสิบเจ็ดอ่ะสู้ตายทุกราคานะฮะ
<chuckles> สผ
นะครับ ยังถืออยู่นะครับ
อือฮึ
คือจังหวะแต่การเล่นตัวนี้ก็ต้องเล่นสั้นๆไปนะครับ
อือฮึ แล้วตอนนี้ก็เห็นมีหลายกลุ่มขึ้นมาเหมือนกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มแบงก์
ก็
กลุ่มสื่อสารก็บวกหลายตัวเลย
ใช่ ก็หุ้นเวลาลงมันก็ rebound ได้นะ
ค่ะ
คืออย่างนี้เราต้องไปดูก่อนก็เมื่อกลางวันที่เขามีคนถาม
อืม
ถามเรื่องว่าหุ้นขึ้นหุ้นแบงค์ขึ้นเราบอกว่าเขาแบบเขาบอกว่าหุ้นแบงค์ขึ้นแต่เขาไม่ได้บอกว่าหุ้นแบงค์เป็นแนวโน้มขึ้นนะ เขาบอกว่าหุ้นแบงค์เนี่ยมันลงมาจนถึงจุดหนึ่งคือผมอธิบายเมื่อตอนกลางวันชัดไปฟังเทปตอนกลางวันละกันนะครับ
อ๋อ ค่ะ อือฮึ
ว่าคำว่าขึ้นกับขาขึ้นมันต่างกันยังไง
อืม
นะครับคำนั้นแบงก์ก็ต้องดูเป็น rebound การ rebound ของแบงก์เนี่ยพูดจริงๆมันก็
ค่ะ
rebound ได้ไกลนะ
ค่ะ
ถ้าดูจาก pattern แรงรับที่รับมาตอนนี้มันจะต้องต่อเนื่องแล้วมันจะต้องขึ้นเป็น pattern ที่ค่อยๆขึ้น
อืม
นะครับไม่ใช่ว่า K-Bank วันนี้เห็นร้อยเมื่อวานเห็นสองศูนย์สี่พรุ่งนี้สองร้อยสิบ สองร้อยยี่สิบแล้วไอ้แบบเนี้ย
ค่ะ
ไม่ใช่แน่นอนนะฮะ
อือฮึ
ไม่มีปัจจัยอะไรดีมากมายขนาดนั้นนะครับ
ค่ะ
ของที่ทำให้แบงก์ขึ้นแต่น้ำมันขึ้นไปแปดสิบเนี่ย แล้วมันมีโอกาสขึ้นแปดสิบเหรียญไหมครับมีสปอขึ้นร้อยเจ็ดสิบร้อยแปดสิบได้ถูกไหม
ค่ะ
แบบนี้ชัดเจนกว่า
อ๋อ ชัวร์กว่านะ
นะครับ ใช่ส่วนโรงไฟฟ้าอีกโรงหนึ่งก็
อืม
จี พี เอส ซี ก็
จี พี เอสซี
ลงมาตอนนี้ก็ไม่ซื้อแล้วนะครับลงมาเจ็ดสิบเจ็ดเอ็ดซื้อขึ้นไปเจ็ดสามขายมันยังเป็นเล่นแบบนี้อยู่นะครับ
ค่ะ
จนกว่าจะเข้าในไตรมาสไตรมาสสี่นะหุ้นโรงไฟฟ้าถึงจะขึ้นได้ดีๆนะครับ
อืม
เอาว่าเดี๋ยวลงเรามีเวลาถึงเดือนสิงหาใช่ไหมครับพอเดือนกันยาปั๊บเนี่ยเราก็ค่อยดู
ใช่
หุ้นโรงไฟฟ้าเนี่ยเข้ามาในพอร์ตก็ยังทันนะฮะแต่ใครจะมีอยู่บ้างมีอยู่ติดอยู่อะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ อืม
ก็ถือไว้ได้นะครับ
อืม
ถือไว้หรือจะซื้อเพิ่มอะไรก็รอรอไป ไปใกล้ๆนะถ้าเกิดมันเกิดขึ้นไปก่อนแล้วหลุดก่อน
<chuckles>
ที่ไม่ต้องซื้อเฉลี่ยก็ดี
<chuckles> นั่นสิคะ <chuckles>
อะไรเงี้ยเออแต่ถ้าใครมีอยู่ก็ติดติดไว้ถือไว้อะไรเงี้ยนะครับไม่ไม่มีความ
เออ ค่ะ
ไม่มีความเสี่ยงอะไรมากมายนะครับ
อ๋อ ค่ะ พี่นิพนธ์ขอดูทีเฟกหน่อยสิคะ
นะครับ
เดี๋ยวมันจะนี่
ทีเฟกยังไม่เป็น short นะครับ
ยังนะคะ
แนวต้านต่อไปหนึ่งหนึ่งสี่แปดจุดห้า นะครับ สัญญาณตัวนี้สัญญาณแท่งเทียนบอกว่าแต่ตอนนี้เป็นแนวต้านนะ แต่ยังไม่ได้บอกว่ามีสัญญาณ short
ค่ะ ตอนนี้ หนึ่งหนึ่งสี่หกจุดหก
ครับ
อืม
ส่วนทองคำก็พันสาม
ค่ะ
short short growth หนึ่งสองเก้าศูนย์ long อะไรเงี้ยนะครับเล่นสั้นมากๆเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วถ้าขึ้นผ่านพันสามรอบนี้ขึ้นไปก็ก็จะเป็น follow นะครับ
พันสาม follow
นะครับตอนนี้ให้เล่นเป็น sideway ก่อนนะครับ
ค่ะ
เป็นสองเก้าศูนย์ long สำหรับคนที่มีอาชีพเล่นทองคำนะโดยเฉพาะนะ
อือฮึ
พันสามก็ปิดไปนะครับแต่คืนนี้ลงไปหนึ่งสองเก้าศูนย์ก็
ค่ะ
long ใหม่อะไรเงี้ยนะครับ
อื
แล้วก็พันสามก็ปิดไปนะครับ
ม ค่ะ
แล้วถ้ามันขึ้นเหนือพันสามไปอาจจะไปลองกับพันสามร้อยสี่ พันสามร้อยห้าก็ค่อยลองแล้วก็ไปดูที่พันสามร้อยยี่สิบการผ่านพันสามร้อยห้านะครับ
ค่ะ
หนึ่งสามศูนย์หกก็เป็นสัญญาณลองนะครับ
อืม ได้ค่ะ ก็สรุปแล้วก็คือเลือกหุ้น
ครับ
ที่ พี่นิพนธ์พูดไว้
ก็
หก ตัว แต่ว่าเด่นๆก็มี สอง ตัวด้วยกัน ก็คือตัวของสผกับ ซี เค พี
คือผมดูงี้ผมดูว่าไอ้ไอ้ไอ้ถ้าถ้าเราอยู่ในหุ้นพื้นฐานเนี่ยถึงแม้ตลาดมันจะหลุดลงไปพันเจ็ดอะไรเนี่ยมันไม่ได้อันตรายแล้วไงเพราะว่าคนขายเนี่ยคือต่างชาติเนี่ยเขาไม่ได้อยู่แล้วนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่เราจะไปบอกว่าเฮ้ยเราจะมีเงินดันหุ้นกลับขึ้นไปพันเก้าสองพันเลย
อืม
ช่วงระยะเวลาสองสามเดือนนี้เพราะว่าดีใจว่าจะมีเลือกตั้งอันเนี้ย ที่เลือกไม่ได้อะ
อืม
นะครับผมก็จะมองว่ามันเป็น
ค่ะ
downside ต่ำแล้วพูดมาหลายครั้งว่า downside มันก็ไม่ค่อยมีแล้วนะแต่ข้างบนน่ะคาดว่ามันจะขึ้นขึ้นเยอะๆมันก็ไม่ได้
อืม
แบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราเล่น
ค่ะ
ที เฟก เราก็ดูเราก็ไม่ได้มองคาดการณ์มันจะมันจะเป็น มันมันมันก็เหมือนกับว่าที่คุยกับคุณนึกว่าเออย่อลองเด้ง short ไปนะครับ
อา
แล้วเราก็ปิด short กันมาแล้วนะครับถ้าฟังผมพูดมาโดยตลอดนะครับแต่สัญญาณของเราตอนนี้สัญญาณมันยังเป็นเป็นขึ้นได้อยู่นะ
ค่ะ ค่ะ
สี่ตัวคือตัวไหนบ้างครับ ผมพูดถึงปะเนี้ยปตท.สผ.
สผ.
นะครับ แล้วก็ผมพูดถึง ซี เค พี
อือฮึ
ผมพูดถึง ซี เค ผมพูดถึง
ค่ะ
ไอ วี แอล ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ผมก็จะพูดถึงปตท.ผมพูดถึง พี ที จี ซี นะครับในกลุ่มน้ำมันปิโตรเคมีนะผมก็มองว่ามัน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 ยังไม่ได้เป็นขาลง
ค่ะ
แต่ถ้าจะให้ผมแนะนำว่าถ้าจะเล่นตัวไหน
อืม
ก็คือเป็นสผ.ที่มีโอกาสที่จะทำนิวไฮสำหรับคนเล่นหุ้นนะ
ค่ะ
นะครับแต่ปตท.ล่ะผมก็มองว่าในสถานการณ์ตอนนี้เงินไม่ได้มากพอที่ทำให้สผ.ทำปตท.ทำนิวไฮ
อือฮึ
พอเข้าใจนะครับคือคือผมแนะนำเนี่ยผมแนะนำไม่ถึงว่าเป็นความเห็นของผมว่ามันเป็นแบบนี้นะ
ค่ะ อืม
ผมมีความเห็นแบบนี้นะครับ ก็ถ้าโดยฟังโดยสรุปทั้งหมดก็คือว่าถ้าผมจะซื้อหุ้นนะครับรถไฟฟ้าก็จะเป็น ซี เค พี ถ้าเป็นรถไฟฟ้าเนี่ย ในรถไฟฟ้าความเร็วสูงผมก็ดูว่าเป็น ซี เค
ค่ะ
นะครับคือคือไอ้ไอ้ ซี เค พวกนี้มันก็เป็นอะไรนะครับมันก็เป็นเหมือนกับว่า เป็นการเป็นการเล่นข่าวอะนะฮะ
อืม
ถูกไหมครับ
ค่ะ
คือต้องเล่นแบบว่าเป็นการเก็งกำไรเล่นข่าวอะไรเงี้ยนะครับแต่ ซี เค พี นะเล่นพื้นฐาน
พื้นฐาน
พื้นฐานปีหน้าจะเป็นเป็นโรงไฟฟ้าที่ คือไม่ต้องกลัวไม่ต้องย้ายโรงไฟฟ้าอะไรเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
ไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยไอ้การไฟฟ้าไม่ซื้อไฟฟ้าจาก ซี เค พี ไม่มีนะครับ
อืม
แล้วก็ไฟไม่เข้าอะไรไม่ตรงเวลาไม่ไม่มีนะครับ
ค่ะ
นะครับเข้าแน่นอนปีหน้านะครับ พันแปดร้อย สองพัน เมกะวัตต์เลยเนี่ยเข้าทยอยเข้าตั้งแต่ปลายปีถึงปีหน้าเลยนะฮะเพราะฉะนั้นพื้นฐานก็จะมา
อือฮึ ค่ะ
แต่เรื่องของเทคนิคเรื่องของอะไรต่างๆเนี่ยนะครับในตัวของเรื่องทุนเรื่องอะไรเรื่องไอ้ไอ้อะไรนะครับวิศวกรวิศวกรรมทางการเงินอะไรที่จะต้องเข้าไปให้ ซี เค พี เข้าไปเป็นเจ้าของถือหุ้นอะไรทำนองนี้ไอ้นั่นอีกเรื่องนะ
ค่ะ
ไอ้นั่นอีกเรื่องหนึ่งซึ่งมันยังสลับซับซ้อนมากกว่าที่จะอธิบายให้ฟังนะครับ
อืม
แต่ก็คือว่า คอนเซ็ปต์ว่าถ้าหุ้นโรงไฟฟ้าจะกลับเป็นขาขึ้นไปถึงอาจจะขึ้นไป high เดิมเนี่ย ซี เค พี ก็มีโอกาสทำ new high อยู่ตัวเดียวเลยนะฮะ สรุปไปอย่างนั้นนะฮะ
อืม ชัดเจนค่ะพี่นิพนธ์
เราไม่ได้ให้ซื้อนะไม่ได้ให้ซื้อวันนี้นะก็ซื้อเมื่ออ่อนตัวเพราะเราจะมองว่ายังไม่ไปนะแต่ใครจะติดติดไว้บ้าง
อือฮึ
สิบเปอร์เซ็นต์ ติดไปนวมไว้ก่อน สมมติว่าจะซื้อล้านหุ้นซื้อไปสักแสนหุ้นเก็บไว้นะเผื่อพลาดเลยนะ
<chuckles> ค่ะ
ก็ ก็น่าจะนะครับผมไม่ได้แนะนำ ซี เค พี มานานแล้วนะครับ
อา
เพราะผมก็รอจังหวะอยู่ว่ามันใกล้แล้วล่ะ
ค่ะ
ก็เหลืออีกไตรมาสเดียวนะ อีกไตรมาสหนึ่งก็จะถึงการรับรู้
อืม
เราก็มองพื้นฐานเป็นหลักนะครับก็เป็น
ค่ะ
เป็นเป็นหกตัวนะฮะ
อา
หกตัวก็จะมีข้อแม้ว่าตัวไหนเล่นตัวไหนไม่เล่นนะครับ
ค่ะ
นะครับตัวไหนที่เป็นลงทุนตัวไหนที่ แต่มีเงื่อนไขทุกตัวนะครับ
อืม
มีเงื่อนไขทุกตัวว่าตัวไหนต้องทำยังไง
ค่ะ อืม บอกไว้ชัดเจนเลย
คือเราเราเราไม่ได้เน้นเรื่องของการลงทุน
ค่ะ
ที่จะทำให้พอร์ตโตสองเท่าสามเท่าตรงนี้เราคิดว่าเกิดขึ้นไม่ได้นะฮะเพราะนั้นเราก็คิดว่าอันนี้ไม่ใช่การลงทุนนะครับ
ค่ะ
โรงไฟฟ้าที่นำก็เป็นการเล่นรอบ นะครับ
อืม
การเล่นรอบก็อยู่ในหุ้นปัจจัยพื้นฐานยังเก็งกำไรสั้นๆได้อยู่สำหรับปตท.สผ.นะฮะ
ค่ะ
แบบนี้ยังเก็งกำไรได้อยู่ นะครับ
โอเค
ส่วนไอ วี แอล ก็มีลุ้นนะครับมีลุ้นที่จะทำไปทำ high on time high อะไรเงี้ยนะครับก็ยังมีมีลุ้นนะครับ
โอเคค่ะ
นะครับครบแล้วนะครับ
ค่ะ ครบแล้วค่ะพี่นิพนธ์ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็ขอบคุณด้วยนะคะสำหรับคุณนิพนธ์ สุวรรณประสิทธิ์ค่ะ กรรมการผู้จัดการนะคะ บริษัทหลักทรัพย์ไอร่าจำกัดมหาชนค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะ และเดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตามกันต่อกับทางด้านคุณธวัชชัยอัศวพรชัยกันค่ะ